โลเปซเรียกร้องบู๊ทเอนนิสโดยล่าสุดนั้นทิฟิโมโลเปซแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทได้ออกมาเรียกร้องการเจอกับทางแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี เอ และเดอะริงอย่างจารอนบูธเอนนิสซึ่งเขาได้กล่าวว่าผมแค่อยากเข้ามาที่นี่และบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นการชกครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นราชาพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์พวกเรากำลังจะมาเพื่อเขาโลเปซกล่าวถึงจารอนบูธเอนนิสสำหรับทางทิฟิโมโลเปซเขาเป็นแชมป์โลกในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ และเขาเป็นอดีตแชมป์โลกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เขาจะก้าวขึ้นสู่รุ่นน้ำหนักที่สามเพื่อเผชิญหน้ากับทางจารอนบูธเอนนิสซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี เอ และเดอะริงในรุ่นเวลเตอร์เวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์แม้ว่าโลเปซจะเอาชนะวาซิลโลมาเชนโกและทางจอร์จเทเลอร์ได้แต่เขาก็จัดอยู่ในฐานะมวยรองบอลสำหรับจารอนบูธเอนนิสนั้นก็อาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาสำหรับเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของเอนนิสเขาได้เปิดเผยว่าเรากำลังเจรจาเพื่อให้จารอนบูธเอนนิสได้ชกกับทิฟิโมโลเปซโดยมีกำหนดในเดือนสิงหาคมที่เราอาจพิจารณากันในซาอุดิอาระเบียเอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวนั่นเอง